อันดับที่ 10 ประเทศอุซเบกิสถาน ประชากรทั้งประเทศประมาณ 36.2 ล้านคน ประชากรมุสลิม ประมาณการปี 2025 35.5 ล้านคน คิดเป็นสัดส่วน 98.1% สาเหตุการมีอยู่ของชาวมุสลิม ศาสนาอิสลามเข้าสู่เอเชียกลาง ซึ่งรวมถึงอุซเบกิสถาน ผ่านการพิชิตของชาวอาหรับในศตวรรษที่ 8 เมืองสำคัญอย่างบุคารา และซามันกัน ได้กลายเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ และอารยธรรมอิสลามที่ยิ่งใหญ่ในยุคทองของอิสลาม อันดับที่ 9 ประเทศซาอุดิอาระเบีย ประชากรทั้งประเทศประมาณ 37.9 ล้านคน ประชากรมุสลิมประมาณการปี 2025 36.1 ล้านคน คิดเป็นสัดส่วน 95.3% สาเหตุการมีอยู่ของชาวมุสลิม ซาอุดิอาระเบียเป็นดินแดนต้นกำเนิดของศาสนาอิสลาม เป็นที่ตั้งของนครมักกะและมะดีนะห์ ซึ่งเป็นสองเมืองศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ศาสนาอิสลามจึงเป็นรากฐานสำคัญของประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และอัตลักษณ์ของชาติ มาตั้งแต่ศตวรรษที่ 7 อันดับที่ 8 ประเทศอัฟกานิสถาน ประชากรทั้งประเทศประมาณ 44.5 ล้านคน ประชากรมุสลิม ประมาณการปี 2025 44.4 ล้านคน คิดเป็นสัดส่วน 99.7% สาเหตุการมีอยู่ของชาวมุสลิม อัฟกานิสถานรับเอาศาสนาอิสลามเข้ามา หลังจากการพิชิตของจักรวรรดิอาหรับในศตวรรษที่ 7 และศาสนาก็ได้หยั่งรากลึกในวัฒนธรรมและสังคม ผ่านราชวงศ์ต่างๆ ในภูมิภาค เช่น ราชวงศ์กัซนาวิยะ อันดับที่ 7 ประเทศอิรัก